กราบสวัสดีค่ะทุกท่านค่ะโอ้โหวันนี้เจ้านางดอยหลวงเนาะอันไม่ใช่ผีนะเจ้าคนนะเจ้า วันนี้ก็เปิดกุสมบัติของอีแม่แอมแล้วเจ้าพ่อแม่พี่น้องอุ้ยดูทับทิมพ่อแม่พี่น้องโคตรของอัญมณีนะเจ้ารังสรรค์ฝีมือได้ช่างฝีมือ รูปหล่อพ่อรวยของเรานะอ่าเราไม่ยังไม่เผยเดี๋ยวไม่ได้ อ่าว่า create โดยช่างฝีมือทั้งชาวล้านนา แล้วก็สุโขทัยและอยุธยาเรามีทุกภาคเนาะวันนี้รังสรรค์แหวนที่เป็นของส่วนตัวแม่เชฟด้วยงานไทยฉบับเจ้านางนะเจ้าดู ลูกค้าดู ไม่อยากจะเสพสวยแบบ ขนาดแม่เชฟรักทับทิมมาก มีทับทิมเยอะยังหลงไหลงานชิ้นที่ขึ้นมือแบบ แบบต้องเรียกว่าตัวท็อปเลยนะ อยากได้อย่าลืมนะ kcjewelry คุณดู เดี๋ยวต้องต้องทำใจก่อนนะ ก่อนจะปล่อยนะ เพราะว่าของนี่คือเป็นของที่แม่เชฟรักและหวงมากคุณดูทับทิมแต่ละเม็ดหาไม่ได้แล้วในปัจจุบันนะบ่อเก่าๆเนี่ยมันหาและสวย และยิ่งได้รับการรังสรรค์ฝีมือโดยช่างฝีมือชั้นครู ชาวสุโขทัยและก็ชาวล้านนาด้วย ยิ่งทำให้เราดูมีสง่าราศี แง้มเจ้า